สงครามมหาเอเชียบูรพาอุบัติขึ้นเรื่องราวถูกเล่าขานเกิดความพยายามที่จะค้นหาทองคำเหล่านั้น
ฉันรู้สึกว่าทำไมนายถึงเหมือนกับติดตามฉันมาตั้งแต่เด็กๆก็ยังเหมือนว่านายอยู่ใกล้ๆฉันตลอดเลยอะ
คุณเชื่อในพรหมลิขิตไหม
ทุกอย่างถูกลิขิตไว้แล้ว
คนนี้ผีคุ้มว่าไอ้ลูกชาย
ผมจะรักษาป่ารักษาผืนป่ารักษาลมหายใจของชาติด้วยชีวิต
สมบัติของข้าข้าต้องนำมันกลับไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับนักแสดงจากสมบัติมหาเฮงนะคะเอาใครเป็นใครกันบ้างต้องเริ่มจากหนุ่มคนนี้นะคะคุณเบนสันติราชกับบทเมธีนะคะ
ครับผม
น้องพีพีพัชญาค่ะพิมแพรค่ะน้องบิวณัฐพลกับบทต๋องนะคะน้องจาด้าอินโตเร่นะคะรับบทการน้องปุ๊กปิ๊กณัฐกันรับบทเนมานะคะอืมออกอากาศมาหกตอนแล้วสมบัติมหาเฮงแล้วก็เรตติ้งนี่ห้ากว่าๆไม่มีตกเลยนะ feedback เป็นยังไงบ้างน้องๆหนูๆว่ายังไงบ้างเอาเบนก่อนเลยเป็นยังไงบ้างคะ
feedback ได้รับกลับมาดีมากครับคนก็จะชมว่าแบบเป็นละครที่ครบรสมีทั้งแอคชั่น comedy แฟนตาซี ซี จี ไสยศาสตร์เวทมนต์มีหมดมีหมดจริงๆครบมีครบเลยไม่เหลือให้คนอื่นพูดเลยหมดแล้ว
ฝากด้วยพี่เบนฝากด้วย
แล้วพีพีจริงๆแล้วเป็นขวัญใจละครเด็กนะเล่นละครก็คือเด็กชอบมาตลอดเลยหลายเรื่อง
แต่ว่าเรื่อง
เรื่องนี้เป็นไง
เรื่องนี้ค่อนข้างโตนิดนึงเพราะเล่นเป็นคุณหมอค่ะก็คืออาจจะไม่ได้ลงไปบูมากเท่าไหร่ค่ะแต่ก็งงนะคะว่าทำไมคุณหมอถึงอยู่แต่ในป่าตลอดเลยเป็นหมอป่าเป็นหมอป่าไม่ใช่หมูป่าแต่เป็นหมอป่า
ค่ะแต่ว่าก่อนจะไปถึงหมอป่าเนี่ยถามนิดนึงว่าคุณเล่นกับพระเอกแล้วรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเรื่องนี้เห็นบอกว่าพระเอกไม่ธรรมดาเลยนะคะไม่คุยกับใครเลยนอกจากคุยคนเดียว
รักธรรมชาติ
ค่ะ
ในบทเขาแบบเป็นป่าไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะคุณคะ
ก็คือเดินออกจากเพื่อนๆแล้วก็ไปคุยตามนะคะลมฝนฟ้าใช่
เพื่อนๆหลายคนในวงการบันเทิงนะโดยเฉพาะเพื่อนแก๊งพระเอกคุณเขาบอกว่าเบนไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่ถ่ายละครเรื่องนี้ไปแล้วคุยคนเดียวเก่งมากมันเป็นอะไรคะคุณ
ก็ด้วย character ของผมผมเป็นคนเหมือนแบบขาลุยชอบลุยเดี่ยวแล้วก็ความสามารถพิเศษเนี่ยผมสามารถสื่อสารแล้วก็เห็นผี
เฮ้ยนี่ไงในสตูนี้มีหรือเปล่าคะเนี่ยอุ้ยรู้สึกขนลุกขึ้นมาเลยค่ะ
นั่นได้ไง
ยังไม่ตายค่ะ
เหมือนจะเจอแล้วน้องเบนบอกว่าชอบลุยเดี่ยวไม่พอนะไปเจออะไรเดี่ยวๆบูก็ยังบูเดี่ยวอีกด้วย
ใช่ครับ
เราเก่งมากอะเบน
ก็ในคอมเมนต์ก็จะมีเยอะมากว่าพระเอกเนี่ยเก่งมาก
เก่งไป
เก่งไปตายยากมากชอบลุยเดี่ยวก็ลุยเดี่ยวเนี่ยบางทีไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
เท่าไหร่ฮะ
สามต่อหนึ่งห้าต่อหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยสิบก็มีแล้ว
ก็มีสิบก็มี
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณหนึ่งเหรอ
ครับ
ตายแล้ว
คุณมากสุดมากสุดที่คุณหนึ่งแล้วก็ไปลุยเนี่ยกี่คน
ประมาณสิบครับ
คุณแล้วคุณชนะ
แพ้ครับ
ถ้าชนะนี่ดิฉันจะถามคุณต่อเลยนะคะว่าคุณละอายใจบ้างไหมคะ
ผมแพ้ผมอะเรียกว่าแบบโดนทุกขวดเจ็บปวดทุกตอน
ไม่แต่ว่าเขามีคนช่วยอยู่เรื่อยๆนะคะ
ช่วยไหม
ใช่
แต่คนนี้
ตาทวด
คนนี้ช่วยไหม
ใช่
ไม่ช่วยครับไม่ช่วย
เฮ้ยผมช่วยไปตามตามคุณไปหาหมอนะ
ดีๆนะ
พาคุณไปหาหมอนะ
อันนี้มาตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้าย
ไอ
เอกมาตอนจบเลยครับ
ทั้งเรื่อง
คนที่ช่วยจริงๆก็จะเป็นเป็นวิญญาณเข้ามาสิงร่างผมพอสิงร่างผมปุ๊บเนี่ยผมก็จะเก่งมากยิ่งขึ้นเก่งอยู่แล้วเนี่ยก็เก่งมากยิ่งขึ้น
คนดีผีคุ้มใช่ไหม
จากเก่งอยู่แล้วพอมีวิญญาณสิงร่างปุ๊บคุณก็จะเก่งกว่าเดิมอุ้ยลุงนี้ตายก็ดีเมื่อกี้จะได้เข้าสิงคุณได้
ใจเย็นๆพี่เป๊กเออเอาแต่ว่าความสนุกสนานความบู๊ความอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องผัดทีนึงคือทำไมเราต้องไปทีหลังตลอดเลยทำไมเราช่วยเพื่อนไม่ทันเวลา
เขา
อธิบายเลย
เขาชอบไปก่อนชอบโชว์เดียว
ไม่รอไงไม่รอ
มันจะมีประโยคนึงที่ต๋องชอบพูดมาก
ว่า
ไอ้ทีไอ้ทีไอ้ทีทั้งเรื่องเลย
เรียก
ทั้งเรื่องจริงๆ
คืออยู่เฉยๆเนี่ยคุยกันอยู่เขาจะเห็นผีแต่เราไม่เห็นไงเขาก็ไปแล้วอยู่เฉยๆไปเลยไปวิ่งไปไปบู๊เราก็ไอ้ทีไปไหนวะ
ไม่ไม่คือเขามาขอความช่วยเหลือใช่ไหมครับผมก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือและนี่ก็ชอบมาถามเกิดอะไรขึ้นแต่ผมต้องมานั่งอธิบายอีก
ที่สงสัยไม่ได้เลย
นี่เขามีทุกตอนนะแต่ว่า dialogue เขาสบายมีแค่นี้แหละไอ้ที
ไอ้ที
แล้ว character ของคุณเป็นไงคะคุณ
ตลกเฮฮากลัวผีมากครับ
กลัวผีมากแต่อยู่กับเพื่อนที่เห็นผีด้วย
ใช่ก็เป็นเวรกรรมหรืออะไรดี
โชคชะตา
โชคชะตา
พรหมลิขิต
พรหมลิขิต
เพื่อนหนูก็เห็นก็กลัวผี
ใช่ค่ะใช่ตัวเราตัวเราในเรื่องก็คือจะกลัวผีมากแล้วก็พยายามจะบอกนางเอกว่ามีผีนะเราไปเราไปไหว้พระกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะสายแบบมู
เขาเป็นสายมู
แต่แต่จบนอกนะ
แต่จบนอกค่ะเป็นแบบสายไอเทคด้วย
อ๋อเป็นเป็นไฮเทคด้วยแต่แบบแต่จบนอกแต่บิ้วเก่งเห็นบอก
บิ้ว
ใช่เห็นบอกว่าแบบว่าหวาน
หวานหวานหวานเออมีฉากบิ้วแบบว่าหวานกันด้วย
บิ้วหวานเก่งบิ้วหวานเก่งนี่คือยังไงคะ
ก็ตัวการเหมือนกับจะจะชอบชอบเขาอะค่ะแล้วก็เป็นห่วงเขาตลอดกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขินทำไมอะเขินทำไม
กับบิวกับบิวครับ
ทำไมพี่รู้สึกว่าแบบจาด้าตอบแล้วยังดูแบบเขินๆทางเราก็มันยิ้มยิ้มอายอายคืออะไร
ยังไง
ยังไง
เขาน่ารัก
เออ
เขาเขาด้วยคำพูดของเขาเป็นคนที่พูดนุ่มนวลมาก
หมายถึงจาด้า
ครับ
เชื่อไหม
ต้องการอะไรครับ
ยังไง
เชื่อไหมพี่ไม่มี sense แต่พี่ก็สัมผัสได้อย่าว่าแต่พี่สัมผัสได้เลยตอนนี้คุณผู้ชมไม่มี sense ก็น่าจะสัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้
แต่ผมผมจะตายอยู่แล้วเขาก็ยังหวานกันอยู่
เหรอเนี่ยไม่เคยสนใจเลยไอทีเดี๋ยวก่อนหวานก่อนนะยังหวานก่อนแต่ว่าทางด้านนู้นปุ๊กปิ๊กคะปุ๊กปิ๊กนี่เรามาแบบว่าร้ายตัวร้าย
เรื่องนี้คือเปลี่ยนแบบ character มากเลยเพราะว่าร้ายลึกแล้วเราคือเป็นผู้หญิงเราต้องเป็นนักฆ่าคือโหดมากฆ่าเป็นฆ่าแล้วก็มีบู๊มียิงปืนคือแบบ
เออ
จริง
ปุ๊กปิ๊กเราต้องทำเสียงโหดด้วย แล้วทำเสียงโหดขนาดไหนลองพูดให้พวกพี่ฟังหน่อยสิ
แผ่อำนาจไปเลยค่ะปุ๊กปิ๊ก
ๆกล้องไหนเอ่ยคะกล้องนี้ หยุดนะ
คุณคะ เสียงเขาเสียงแผ่อำนาจเหมือนเรียกซื้อไอติมมากเฮ้ยไอติมปั่นผ่านหยุดนะ อันนี้คือเสียงโหด
ซื้อบัวลอย
แตกต่างมาก
ยากมากเลยการที่ทำให้เสียงดุอะด้วยความที่หนูอะเป็นนักฆ่าเป็นผู้หญิงแล้วตอนนี้ท่านย่านอ่องแต่งตั้งให้หนูเป็นหัวหน้าแล้วเป็นหัวหน้าผู้หญิงแล้วลูกน้องคือผู้ชายหมดเลยอะคือต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกน้องกลัว
แล้ว dialogue นอกจากหยุดนะมันมี dialogue อื่นอีกไหมที่ว่าแสดงความน่าเกรงขามของหนู
ส่วนใหญ่จะทำแบบตาดุ
มีแผดเสียงที่สุดของหนูมี dialogue อะไรบ้าง
คอยติดตามดีกว่า
เออคอยติดตาม
แต่หนูอยากเห็นพี่เป๊กทำแบบเสียงขู่มากเลยค่ะ
จริงเหรอ
คุมลูกน้องผู้ชาย
น่าจะได้อะ
พี่ก็แหมเล่นโหดไม่ค่อยเป็นเอาเสียงขู่นะ
เสียงขู่
อะไรเนี่ยส่งอะไรมา
เก็บก่อนเก็บ
อยู่
โอ้ยแหมเอา
จะดีอยู่
แต่ว่าเรื่องราวนี้นะสมบัติมหาเฮงนะคะเราจะเห็นว่าเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นในป่าแต่ก็มีฉากที่พระเอกนางเอกเขาต้องผายปอด
เฮ้ยในป่ามันไม่มีการจมน้ำแล้วคุณไปผายปอดกันได้ยังไงอะค่ะ
อะไรอะยังไง
ต้องต้องบอกก่อนว่าฉากเนี้ยเหมือนเป็นเป็นคิวแรกเลยที่เราเข้าด้วยกัน
ซึ่งสนิทกันมาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยสนิทกันมาก่อน
แล้วคุณก็ต้องมาผายปอดกันตั้งแต่คิวแรกอุ้ยตายแล้ว
แล้วคือคนเยอะมากเลยวันนั้นอะ
พี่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 เนี่ย พี่ถามจริงโดนจริงไหม
ตอนแรกอะก็คือตอนแรกที่ซ้อมอะก็คือไม่โดนค่ะแต่ทีเนี้ยพอตอนมา insert อะ ผู้กำกับก็แบบ พี่ขอแหละหนูก็แบบพี่ขออะไร
พี่ขออะไรคะ
ตอนซ้อมไม่โดนครับ
พี่ขอใครคะพี่ขอหนูหรือพี่ขอพี่เบน เขาบอก ครั้งเดียวครั้งเดียวแต่นานมากแล้วแบบเขาให้แบบจมอยู่อย่างนั้นนะคะ
ให้จมอยู่อย่าง
จมอยู่อย่างนั้น
ใช้ความจม
แค่อยู่ประมาณประมาณหนึ่งนาที
ดูมันเป็นความทุกข์ทรมานมากให้จมอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่มันมันหายใจแล้วมันแบบประมาณเกือบหนึ่งนาทีครับ
แล้วโดนจริงๆๆหนึ่งนาที
โดนจริง เกือบหนึ่งนาทีแล้วมันแล้วผมก็กั้นหายใจแล้วมันแบบเมื่อไหร่จะคัดเมื่อไหร่จะคัด
พี่กั้นหายใจพี่พูดเหมือนหนูเหม็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็แบบมันมันนานมากอ่ะ
เวลาแบบประกบกันไปแล้วแล้วเราแบบว่าเราจะหายใจลดน้องอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเขิน
เขาเป่าเลยครับเหมือน
พีพีเป่าเดี๋ยวนะหมายความว่าลมหายใจพีพีเข้าไปสัมผัสลิ้นไก่ที่เป็นกันแล้ว
เป่าเป่าเพราะเป็นการ
วันนี้เราก็เลยจะมาแถลงข่าวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนคืออยากรู้จริงๆว่าคือระหว่างที่แบบอยู่ในนั้นหนึ่งนาทีมันนานมากอะโดยธรรมชาติของการผายปอดคือคุณต้องฮู้ฮู้จริงๆแล้วพีพีฮู้ฮู้ไปกี่ครั้งแบบ
ฮู้ฮู้ฮู้
คือตอนนั้นหนูตกอยู่ในภวังค์อะค่ะหนูลืมหนูขอโทษ
ไม่ไม่ได้นับว่ากี่ครั้งแต่นานมากจนกว่าเขาจะสั่ง
หนูอึ้งอยู่ไง
กว่าจะคัด
กว่าจะคัด
ใช่ค่ะ
นานมากแล้วพอหลังจากคัดปุ๊บหลังจากที่พี่เบนลุกขึ้นมานั่งพีพีปุ๊บแล้วคุยอะไรกัน
ก็ไม่มองนะ ไม่มอง
เราก็ไม่คุยกันอีกประมาณสองสามอาทิตย์
เขินนะเวลาเดินสวนกันในห้องน้ำ เจือนนะเจือนกว่าจะสนิทกันอีกอ่ะ
เอ้าเปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์กลับซีนแต่ซีนผายปอดเมื่อกี้เราต้องคุยหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีผีเยอะมากมีผีอะไรบ้างมีผีกี่ตัวคะ
อ๋อผีหลัก
จำได้ไหม
อ๋อผีทหารญี่ปุ่น
ผีทหารญี่ปุ่นผีเลไล
อ่าเลไลด้วย
มีผีในป่าด้วยค่ะ
มีผีในป่าด้วยเหรอ
มียักษ์
มียักษ์ด้วย
มียักษ์ด้วย
มียักษ์ผีญี่ปุ่นมีผีในป่ามากมายแล้วไม่พอ Special Effect เรื่องนี้ก็เยอะมากโอ้ใครต้องเล่นกับ Special Effect ต่างๆอะไรบ้างคะ
ไม่น่าถามครับ
ผมคนเดียวเลยครับ
เบน
ก็ก็ดีครับเป็นการพูดคนเดียวสร้างจินตนาการคนเดียว
ดีตรงไหนเนี่ย
แล้วก็ทุกคนเขาก็จะกลับบ้านกันหมด
ใช่ค่ะมาคนแรกแล้วกลับคนสุดท้ายตลอด
ผมก็ต้องมานั่งคุยกับต้นไม้
เหงาเลย
ผนังถ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ต้องอาศัยใครใดๆเพ้ออยู่คนเดียว
เพ้ออยู่คนเดียวเล่นอยู่คนเดียวครับเรื่องนี้
ค่ะ
ทุกคนกลับบ้านกันหมดเรียบร้อย
ซี จี สวยมากนะฮะ
สวยมาก
สวย
สวยมากครับสวยมากแล้วก็จะมีควันดำๆตาม
ฉาก ซี จี ไหนฉากยากที่สุดคะพี่เบนที่ต้องเล่นกับ ซี จี
มีเยอะมากครับแล้วก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่ยากจริงๆจะเป็นเป็นสายสลิงครับมันจะมี
มันยากตรงไหนคะในการใส่สลิง
มันรัด
โทนตัว
อ๋อมันรัด
มันรัด
คือการใส่สลิงก็คือต้องแบบ
มันล้างมันแน่น
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วบางทีกล้องบางทีจับโฟกัสไม่ได้อะไรเงี้ยเราดึง
ค่ะก็เห็นสายเห็นอะไรเวลาขึ้นสลิงทีกี่ชั่วโมงเวลาขึ้นสลิงทีกี่ชั่วโมงพี่เบนกว่าจะได้งานออกมาแบบสวยๆให้คุณผู้ชมได้ดู
ซีนหนึ่งก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง
ขาหนีบล้าวเลยนะ
เป็นห่วงเนาะพี่เบกกี้ดูเป็นห่วงเรื่องนี้
ใส่ใจเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ใส่ใจมากมีอีกฉากหนึ่งดูน่าสนุกคือฉากที่ต้องขับรถ buggy ด้วย
ใช่ครับ
ดูน่าสนุกมากเลยเป็นยังไงบ้างคะเล่าฉากนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
มันมาก
ถ่ายว่าสนุกแล้ว
เนี่ย
หลังถ่ายสนุกไป
โอ้โห
ทำไมอาจจะได้เป็นยังไงยังไงยังไง
คือฝุ่นมันเยอะมากค่ะเวลาเราไปปั๊บคือเราทั้งกินดินทั้งดินติด
กินเลยเหรอหนูกินเลยเหรอคะ
ต้องกินค่ะเพราะว่ามันมันเปิดหมดเลยแล้วเราก็ไปกันเร็วมากใช่ค่ะ
แล้วระหว่างนั่งรถมันมี dialogue พูดด้วยไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
โชคดี
อย่าพูดกันเลยค่ะ
แต่ว่าระหว่างที่แบบกรี๊ดก็คือดิน
กรี๊ดใช่แต่พีพีนะคะคือเสียงกรี๊ดมาไกล
นี่นะคันหูผมเนี่ยผมหูแก้วหูผมแสบไปหมดเลยแค่ออกรถพีพีกรี๊ดดังไปไปอีกเขาหนึ่ง
คันหนูกับพี่เบนอะอยู่ท้ายสุด
อ๋อ
ได้ฝุ่นครบทุกคันเลยค่ะ
เออดูสิเนี่ยฉากนี้เป็นอีกฉากที่น่าสนุก
สนุกมาก
ฝุ่นไม่พอมันยังเด้ง
ใช่ค่ะ
ฝุ่นไม่พอมันยังเด้งเด้งเด้งด้วยพีพีบอก
เอออ่ะเรื่องนี้นะคะต้องถ่ายทำในฉากเยอะมากเลยต้องถามน้องปุ๊กปิ๊กหน่อยน้องปุ๊กปิ๊กถ่ายในป่าถ่ายในป่าต่างๆเนี่ยแล้วว่าการแต่งตัวของเราเนี่ยมีใส่ขาส้งขาสั้นด้วย
ค่ะ
เป็นอุปสรรคไหมเป็นยังไง
แรกๆก็นิดนึงค่ะแต่ว่าหลังๆเริ่มชินแล้วแต่หนูแอบขำคนดูอ่ะคนดูอินแบบว่าไปจนถึงการแต่งตัวค่ะว่าเนมาโดนยุงกัดไหมขาจะเป็นยังไงบ้างนี่นั่นใช่เป็นห่วงเนมา
มีไหมมีไหมแล้วแล้วมีเราโดนยุงกัดไหมโดนอะไรบ้างไหม
ค่ะหนูฉีดฉีดยาฉีดเขาเรียกว่าอะไรนะสเปรย์
สเปรย์กันยุงไว้
โอ้แล้วในป่าถ่ายทำนะ มีเราขาสวยเดินสวยอยู่คนเดียว
อยากจะบอกว่าตอนเปิดกล้องขาก็ยังแบบเนียนๆอยู่ขาวๆ
จะโดนแบบหญ้าเกี่ยว
ใช่แต่ตอนปิดกล้องเป็นขอบกางเกงเลยค่ะ
โอ้
ใช่แดดมัน
แทนไปเลยใช่ไหม
เรื่องนี้ถ่ายถ่ายในป่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะในป่าตลอด
แล้วเราต้องเตรียมตัวยังไงเอาอย่างอย่างเราเราต้องเตรียมตัวยังไงเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย
โอ้หนูเป็นผู้หญิงลุยมากค่ะหนูชอบป่ามาก
อ๋อหนูชอบ
ใช่ค่ะ
เป็นแนวแบบลุยๆอ้าวพีพีล่ะ
พี่เตรียมของอะไรมั้งเวลาไปถ่ายละคร
โอ้หนูเตรียมไปหลายอย่างเลยค่ะก็มีที่หมายถึงมีแม่ค่ะแม่ต้องไปด้วยแน่นอน
ค่ะ
เตรียมไปด้วย
เตรียมแม่ไปด้วย
แม่จะมาพร้อมกับกับ
คำว่าแม่อย่าเรียกว่าเตรียมไปด้วยคือแม่ต้องไปอยู่แล้วไม่ใช่ว่าแม่ไปถ่ายละครแล้วหยิบแม่ใส่กระเป๋าไม่ใช่นะคะ
ด้วยค่ะก็ส่วนมากจะเป็นครีมกันแดดค่ะที่ขาดไม่ได้แล้วก็แว่นตากันแดดด้วยเพราะว่าคือ
แรง
ใช่แล้วมันไม่ค่อยมีลม
แดดจ้านะ
เรื่องนี้
แต่หนุ่มเนี่ยไม่ต้อง
มาก
อืมแต่หนุ่มๆนี่ไม่ต้องห่วงแต่อยากจะรู้แค่ว่าสุดท้ายแล้วสมบัติมหาเฮงเรื่องนี้เราตามหาอะไรกันคะเบนตามหาอะไร
สมบัติมหาเฮงเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเราจะออกไปตามหาทองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือทองนั่นแหละครับ
ไม่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแต่ว่า
เกือบดีแล้วนะ
มันย้อนแย้งนะ
ไม่ใช่คือก็ตอนแรกก็คิดว่าจะออกไปหาทองแต่สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันไม่ใช่ทองแต่ว่ามันมีค่า
เอ๊ะอย่าบอก
มันคือ
มีค่า
ต้องไปดูในละคร
เออมันมีค่ามากกว่านั้นนะเอออ่ะพี่ๆคะฝากคุณผู้ชมติดตามหน่อยค่ะ
ค่ะก็พวกเรานะคะจากละครเรื่องสมบัติมหาเฮงนะคะก็ขอฝากแฟนๆนะคะชมสมบัติมหาเฮงนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ
อืมฝากติดตามกันด้วยนะคะสมบัติมหาเฮงนะคะทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา สิบเก้านาฬิกาวันนี้ขอบคุณน้องๆนักแสดงทุกคนเลยขอบคุณมากค่ะ
มายืนได้นะคะ
ติดตามกันนะเพราะว่าสนุกสนานมากค่ะผู้ใหญ่ก็ดูเด็กๆก็ดูหลายคนชมไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะซีจง ซี จี ความเข้มข้นนะคะห้ามพลาดแล้วก็วันพรุ่งนี้สนามข่าวบันเทิงของเราจะต้อนรับ The Next Iron Chef นะคะจะมา
ตื่นเต้นนะเราเนี่ย
ตื่นเต้นเพราะว่าอยากเจอ
อินไงนางอิน
อิน
ทุกเทปทุก อี พี
ค่ะอ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้สนามข่าวเจ็ดสีหมดเวลาแล้วนะคะพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะส่วนช่วงนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ